ปากห่วงก็ท้องอีกแล้วคน
ต้องก็น้อยค่ะแม่
อืม
กินเพราะหายอยากเพราะแซ่บนี่แม่
หน่วยหนึ่งผุนได้เนี่ย
อืม ที่ไปสั่งหมักม่วงย่าหน่อยไว้บ่ออกไปเลย
ยายน้อยไปเอาม่วงมาแต่บ่
มากับบ้าน ม่วงแก้วสุก
โลจะบาทนี่อัดซื้อโลละ20ห่ะ
บ่ม่วงแก้วสุกอะนะ คันดิบเขาบ่เอา
แต่กระโบมอยู่เด้อล่ะ
จักจักเราเขามาให้หยัง
ใส่น้ำปลาดีดีปลาหวานก็ได้
มึงเจ้าเข้มบ่ล่ะสนะ
อืม
มันบ่มีน้ำแม่อัดปากหวานก็ใส่น้ำปลาเหรอ
หนูตำบักหุ่งบ่มีน้ำ เป็นทุกเที่ย
โอ้ยหยังดอก
แต่ใส่หลานมันนมเสียนมันแตก
อืม
คิดอยากอยู่ได้นอนคิดอยากอยู่มาให้กินผู้เดียวอยู่หั่นน่ะมันบ่นะ
ข่อย นั่นล่ะรถศรีสะเกษมาหั่นก็เลยซื้อตุน ข่อยก็ซวงคือกันล่ะให้อัดตำให้แซ่บๆเด้ออัดว่าซั่นว่า
ข่อยซื้อแล้วจะมาหุงน้อง
ไปซื้อเลย
แต่ข่อยเที่ยวไปโรงพยาบาล
มื้อเขาซื้อมื้อพักกับเบิดแล้วไปซื้อใหม่มื้อ
บ่มีหมู่กินเด้
ไม่ได้กินนะ
เช้าเนี่ย ซื้อน้ำยายหน่อย
ข่อยก็เลยทิม
อืม
ท้อง
ซื้อน้ำยายหน่อยแล้วมาตะบัน
ซื้อไปแล้วก็เที่ยวโรงพยาบาลมันยังไม่ได้กิน
ช่องน้ำเราเอาน้ำใหม่มาพร้อมยายนาง
นอน
พี่
มาพร้อม
นอนอยู่
ทินมันโทรไปหาสุคนตัว
มาขาย
นอนนอนอยู่
อืม
ฉันอยากน้ำหวด
เรา
แล้วบ่ได้มาแล้ว
กับปุ้น
เรากินน้ำชาเราไปหอดโมง
บักน้ำมีน้ำบ่ล่ะ ตอนแรกว่าสิโทรให้ยายแก้ว
เอาส่งมาเกี่ยวมันค่อยมาให้
ต่อยบักฮุงมาให้บ่วะ พอดีรถ อีหนังศรีสะเกษนี่มา
มันถามแม่อยู่ว่ารถนี่บ่มาอยู่
คือ นอนคืออยาก
ถ้ามีผลไม้พ่อ มาซื้อแก้ว
กูมือกูมาอยู่
บอกไปซื้อหานี่เห็นไหม
ก็มาแล้วนี่ซื้ออยู่เนี่ย
บ่
ร้อยเอ็ด
ว่าเอ็ด
โอ้ยบ่แม่นศรีสะเกษ
อืม
ร้อยเอ็ดนั่นมาวันศุกร์กับวันอังคาร
อืม
ร้อยเอ็ดเฮาก็ซื้อแล้วเด้วันศุกร์
อืม
ยายป่า
อันนี้ศรีสะเกษได้อีดำๆเนี่ย
อันนี้ก็เอียนี่ศรีสะเกษ
อืม
กินให้มันเหมือนเอา
อืมกินอีก
เอาใส่โลดน้ำปลาใส่
ย่านตั้งแต่บ่อิ่ม
อืม
ยังอีกอยู่เครื่องถุง
บ่เว้าเอาคอนเทนต์ดอก
อืม
กินเบิดกระท้องแตกแล้ว
อันม้วนอันนี้ใบบัวบกอ่ะ
อืม ม่วนใส่พริกนั่นจังไหน
อิหยังขาวๆนี่เรา
ซื้อสิกินกับซุปหน่อไม้มื้อน่ะก็ลืมเอาลงมา
ขิง
บ่มันสิกิน
อืม
ขิง
ขิง
ไม่เห็นตอนทำ
เผ็ดเด้อพี่ตุน
อืมมันจังกระเพาะสิตื่นโต มันรับมาเฮิงแล้ว
ระวังมันเต่งนะ
อืม
มันตื่นขึ้นมามันเต้นดองแดงดองแดง
ดอกกระเจียวแซ่บๆคือพ่อซื้อให้
ประเดก อีหยัง อีหยังก็
ดอกกระเจียว
ดอกกระเจียว
เขาซื้อมาให้กำนึง
บ่แซ่บคือทุเรียนดอกคุณเอ้ย
ยังก็บ่ได้ดอกทุเรียนกูดอก
บ่แซ่บคือทุเรียนดอก
เฮ้ย
เดี๋ยวมาว่าดอกกระเจียวแซ่บกว่าเถียงเลย
โรงเรียนบ่ได้กินดอก <laughs> บ่ได้กินเผาทุเรียน
ถูกหวยเด้อ
30 บาท หักค่าซื้อพญาจินเหลือ 600
ผู้ใดถืออีกแล้ว
คือดีแท้วะ
ข่อยนี่ถือประ
พอ
มันซื้อ
วาน
ยายทินเด้อเว้าให้ฟังจังค่อยฮู้
06
เออข่อยมาแต่หาหมอข่อยว่าสิบ่ซื้อเพิ่นว่าเพิ่นเบิดพันกว่าแล้วซื้อนำประวาน
อืม